อง
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
เมื่อสักครู่สักคน
หน้ากันรุเลียดเอาพี่น้องเอ้ย ฮุบสินแล่นน้ำเขา
อืม
<laughs> ฮุบเสือพี่น้องเอ้ยผมก็บ่ได้หวี
อืม ยังไงคะว่าโทรหามันนี่ว่าสัน
จะ
โทรไปกำลังหันโหลด
พี่น้องสิเจออยู่ดอกพี่น้อง สีชมพูนะคะ
แทนแทนแทน บอก
อ่าวันนี้พากันชวนกันมาบ่าวบอยชวนมา เกือบแม่นมันไปป่าพี่น้องเอ้ยบ่ทันใจ
เปิดหูปวดตาพี่น้องก่อนลงดำหน้าเนาะ
มาเปิดหูเปิดตามาทำบุญกันหน่อยเนาะ
แมน
นั่นจ้ะ อ่ามาวัดทันใจพี่น้องแล้วก็มาแวะบ่าวลาวพาเพลินเพราะว่าวัดทันใจอยู่เฮือนบ่าวลาวพาเพลินใกล้ใกล้เฮือนบ่าวลาวพาเพลิน
แมน ปั๊บเลย เลยไปอีก
แทนแทนแทน
พักยาทาครีม
ต้นหมักม่วงเนาะเฮ้ยหมักยม
พี่น้องเอ้ย
หมักมี่มันปลูกเบิดอหลีเนาะ เออ
มักยมมักนี่
อันนั้นสิเป็นดินค่ะมันก็สิหกแน่เนาะเฮ้ยเนาะ
อืม
หมอก็บ่ซื้อเอาเลยเนาะเฮ้ยเอา เมื่อขาย <laughs> ขายน้ำมันนมงมาซื้อเถอะ <laughs>
พักกระโดนนะมึง
มื้อนี้มากันหาคนไปหน่อยน้องมินนี่แม่น้องมินนี่แมงเทนบ่าวบอยบ่าวมี ผักเต้าเนี่ยเฮ้ยกินกับป่นจิหล่อแซ่บๆได้
บรรยากาศก็ราบรื่นพี่น้องสังเกตท้องฟ้า
อืม อะไรมีต้นมะม่วงอีกเฮ้ยทางหน้านะ เออมอนี่ตั้งหมากปลูกอะไรเนาะ สบายดีพี่น้องทุกๆคนเด้อมื้อนี้พาพี่น้องมา เปิดหูเปิดตา มาเปลี่ยนบรรยากาศเนาะพี่น้องเนาะ หลังจากอยู่ในบ้านโดนๆมาอบอ้าวมาหลาย เดือนหลายวันเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้คือสิบ่ได้ไปหาน้องเตามื้อนี้ <coughs> เฮาก็เป็นบุญกุศลแล้วเอื้อน้องชวนมาสร้างบุญกุศลมื้อนี้นะมาเปิดหูเปิดตา เขาโทรเข้าไปเขายังบ่ทันอาบน้ำด้วยแลนก็ไปอาบน้ำซูสบู่สองบาทแปรงสีแขวสีแขวสองบาทตวดๆพี่น้องเอ้ย สีงามแท้เฮือนนี่ฮะ ไม่ได้เพิ่นก่อซอกออกมาไว้โลดเพิ่น เฮาก็มาตั้งแต่ขึ้นเฮือนเพิ่นพู้นแหละ ก็บ่ได้มาเห็นเลยเฮาก็มาอีกมื้อนี้ ก็ขอบใจ น้องนุ่งที่ชวนมามื้อนี้เนาะดีใจพี่น้องเอ้ย ได้มาเปิดหูเปิดตาแล้วก็เพิ่นสิพาไปวัดทันใจ โอ้เลี้ยงเป็ด หอมต้มไก่ต้มเป็ดเด้สงสัยต้มไก่ต้มเป็ดถาน้อง ถาน้องถาเอื้อยแลบาลาพาเพลินนี่เนาะ บุกเข้ามาเฮือนครัวบ่าวลาวพาเพลินพี่น้อง
เพราะอันดินที่ว่าเขาเจ้าจะขายแล้วเขาเจ้าขายแล้ว
อืมสะอาดสะอ้างดีพี่น้องเอ้ย
เอา
ดีใจได้ที่ได้มามื้อนี้นะดีใจดีใจต้องขอบคุณบ่าวฝั่งลาวและแม่น้องเทนนะคะ
ขายสั่ง เราไป ฮะ
ที่ชวนมาวันนี้
แม่นเจ้าว่าผิด
อืม
มันบ่ได้เว้านับล้านอันนี้นะ ล้านกว่าคน
อืม
ลุงเละอะไรวะเอาไปไม่ได้ยังเหรอ
สบายด
ในในคู่ได้เว้าเนี่ยคู่ได้เว้า
ี
เนี่ยคู่เป็นคนเว้าก็ดินเนี่ยคู่ละวะนี่นะ
ดินอันนั้น
เอา
ดินอ้าย
อืมหม่องหนึ่งข้าวเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเพิ่นออกต่อศอกออกมาพี่เนาะ
นักคู่ตรงนี้ชิดแล้ว
เออ อะไร
แรกคือไม่เห็นของเช่าเลย
ไปหาเฮ็ดมาแต่ไสดอกเดียวนี่เฮ็ดละโงกเฒ่า
เนี่ยเลย
โอ้หิวข้าวเด้อเฮ้ยกูเห็นบักกล้วยเน่า
มะม่วง
<laughs> เฮ้ยอิหยังนี่เฮ้ย
เปิดหากินแล้วนะเฮ้ย
เออบักม่วง อิหยังเฮ้ยนี่อุละโอ้มุกละหัวเฮ้ย
แก้ว มงละหัว
อันนี้เฮ้ยใครมาดู
โอ้
ต้มไก่
ใคร ใครใครใคร
จะมาเขาเซ็ตเขาทูเขาจะ
เอามึงดูพี่น้องเพิ่นอึ้ง สิเป็นข้าวเสร็จข้าวทูคักว่าซั่น
อ้าว ห่วย
เฮ้ยใครมาดูหมอนะ
ต้มไก่
ต้มไก่กูนี่นะ
พี่น้อง หิวแล้วตอนนี้
ได้สแต็กแน่นอนค่ะ
ได้สแต็กแน่นอนสปริงไก่ใหญ่กับตำบักหุ่งมาอีกได้พี่น้องเอ้ย
ปิ้งไก่ดิบนะมึง
เฮ้ยยืนอย่าง
ห้องน้ำห้องนี้ก็จะเป็นห้องนี้
ยืนอย่างเองโอ้ยมันมืดบ่เห็นบ่ได้เปิดแผ่น
ก็จะเป็นห้องอาบ
จ้ะ เพราะว่าขโมยขึ้นบางหันนะพี่น้องเพิ่นติดกรงเหล็กเลยนะ
เออมันเป็นยังไงแถมขโมย
มันเป็นจังไดแท้บักประสดบักขโมยมันเป็นจังไดแท้กูว่าเล็กมันหน่อยพุ่นร้อนเอ้ย <laughs> มันขวงคัก ขโมยก็ได้ อุ้ยน้องอันนี้น้องยังก็เคยซื้อละละดาละดาวัน เบาลาพาเพลินเป็นครั้งที่สองที่ได้มาจอบมาเยี่ยมมายามเพื่อนน้องชายเพิ่นเพิ่นอ้ายใหญ่
สบายดีพี่น้อง คนเด้อพี่น้องเด้อ เจ้สายแดก
จ้ะ
อย่าลืมกลับไปกดติดตามเลยเด้อพี่น้องเด้อส่องหมอลาปลาเพิ่นเนาะ
เขาไปเบิ่งนะ
จ้า
เขาไปเบิ่งไปส้มน้ำแหน่พี่น้องเอ้ยกดติดตามอย่างเดียว
แม่นเพราะว่าเพิ่นก็อยู่ใกล้หมู่ใกล้คู่พี่น้องเอ้ยเพิ่นสิมีหยังให้พี่น้องติดตามรับชมหั้นนะก็ก็เบิ่งก็ชมเพิ่นเนาะเพิ่นก็อยู่นั่นแหละเงียบๆกับครอบครัว
ไปตักมาท้อนหิวข่าวเด้
เฮ้ยกูหิวข้าวเด้อเฮ้ย
นะ
หิวข้าวแห้งๆ
ต้องกวดกวดลงไปหน่อย
ปั้นปั้น ยังตำแจ่วอยู่
อุ้ยบ่ต้องตำมีแต่นี่ละบ่แห้งนี่
มีมักถั่วนะ
กูตำมาหุงมาสองโคกพุ่นนี่
อ่ะมึงตามมาหุงมาเจ
สองโคกพุ่น
ไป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 ตักมามามา
เออ
ไม่ไหวแล้วนะ
เพิ่นละมักปลูกดอกไม้เนาะเออเป็นทางเป็นทางมึงนะกว่า
คนรักสวยรักงาม
อืมมันน่ะพี่น้องเอ้ยพวกมีหอดหวานตุบหมูเฮ้ยกินกับแกงหน่อไม้ได้หวานตุบหมู
ตูบหมกคนละอย่างเลยเจ๊ไปเสียมาปลูกวันตูบหมก
เอา บอกนึกว่าหวานตุบหมูอีหยังอันนี้ยังซะเนี่ย
ประเภทวาน
เออพี่น้องเอ้ย โอ้ บรรยากาศก็ดีดีพี่น้องเอ้ยเฮ้ยร้อนป่าเฮ้ยละโงกทางใดพาเองไปหาหน่อยเด้อ เออทางนี้แม่ใหญ่อะนะวะ
แล้วบอกเมื่อวานเราเก็บขายไปไหมเจ้
คือเห็น
ได้จักโลมื้อนี้มาขายให้ข้อยแหน่เฮ็ดนะ โอ้ย เสียดายเด้เนาะ
เข้าป่าอยู่ได้
อาที่บ่ได้น่ะคือบ่ได้ไป
เข้าป่าอยู่เห็นว่าแบบนี้ก็ได้
เออ
โดย
โอ้ยสุหาบุกป่ากูมื้อได้
เฮาเฮาเฮาขับรถมาแล้วเฮาเห็นเขาเจ้านั่งคายเห็นละโงกนะฮะ
เออให้เราโงกบ่บานบานน่ะ
เอ อ พี่น้องเอ้ย โดย
มันจะเหลือหยัง
เออนั่งขายนี่นี่ รอของป่านขายง่ายถ้าเป็นอย่างอื่นก็
อืม
ส่วนใหญ่เขาเจ้าก็
พาพี่น้องมาเปิดหูเปิดตาพี่น้องเอ้ย
เฮียนก็อยู่ติดทางพี่น้องเอ้ย
แล้วแล้ว
อืม งามมาเลยพี่น้องคอยมักเด้มักบรรยากาศแบบนี้นะ
แล้วบ่แล้ว ตั้งโฆษณาเปิดแชทรอนะ
ชอบอ่ะ เดี๋ยวสิให้น้องดีแท็กมาเอาเมียอยู่พี่บ่เอาน้องให้น้องกระทินมาเอาผัวอยู่ทางนี้เนาะ
อืม
เอ้า เจ้าขายลูกแล้วกู
แถวนี้พื้นที่ว่างหลาย
<laughs>
ขออภัยเด้อพี่น้องเว้าเล่น
เด้อพี่น้องสังเกตเบิ่ง เนาะ พื้นที่โล่งหลาย
แม่นเอ้ยเป็นตาอยู่เนี่ย
แต่ไม่มีชื่อคลิป
แบบว่าเฮ้ยมันชุ่มฉ่ำนะสักคนเนาะ
เอากระบอยขันโฆษณาขันโฆษณาเปิด
มันสิติดกับอันอันเมืองเนี่ยก็เฮ้ยเมืองอุทุมพรแม่นบ่อุทุมพร
ก็บ่ฮู้ว่าเราลงเราบ่ได้เขียน อืมแม่น
เมืองอุทุมพรบ้านดงมะแงวเมืองอุทุมพรพี่น้องเอ้ย
บรรยากาศเป็นใจพี่น้องจ๋ามื้อนี้ เนาะไปเบิดมื้อก็ได้บ่ฮ้อนแต่ว่ารู้สึกว่าหนาวแล้วตอนนี้ อากาศเย็นๆ
ชุ่มฉ่ำดีอันนี้พี่น้องเอ้ย หน้าก็เห็นมันยืดอยู่ล่างหน้าสองบาท จนบ่ได้สู้หาสบู่ซ้ำ คันมาสวยมันปัดสิสวยได้เผื่อกลับเมื่อมันค่ำได้พี่น้องมันมันไกลเด้ อันเท่าไดเฮ้ยเฮามาจักกิโลเลยเฮ้ยเนี่ย
แต่มื้อนี้ก็มาฮอดแต่เช้า จากออกบ้านมาตั้งแต่หกโมงกว่า
แปดแปด แปดเก้าสิบผู้ใดแม่นบ่
เออประมาณนั้นแหละ
เออประมาณผู้ใดแปดเก้าสิบกิโลผู้ใดพี่น้องเอ้ยไกล
ไกลไกล
แล้วก็สิไปต่ออีกหลายกิโลอีก โหลดนะพี่น้องเอ้ยเคิมๆอยู่ หากให้นอนคืนตะบิดคืนหนึ่งสองคืนเนี่ยนอนบ่หลับดอกพี่น้องเอ้ยต้อง ต้องเฮาต้องสิ้นซะก่อนอีกสี่ห้ามื้อพุ่นแหล้วคือแค่แม่นนอนนะ เสียงรถอลีอลออย่านอนหลับอยู่กับเฉลอทั้งงายพุ่นแหล้วคือ นั่นน่ะ มื้อนี้พาชมบรรยากาศอยู่เฮือนเบาฟังเบาเบาเบาบ่ลาวพาเพลินพี่น้องเอ้ย เพิ่นมักปลูกเนาะอันเด้เครื่องปลูกเพิ่นก็หมากม่วงหมากมี่หมากยม
เอาโทรศัพท์คือบ่ คือต้องวางคือมาวางไว้
เออ ดอกไม้ก็หลายชนิดเออตั้งหมากปลูกเนาะเพิ่นนี่เนาะ หลังบ้านเพิ่น อันเป็นดินเขาเจ้าเออ เขาเจ้าบ่อยากขายบ่ผู้ใดมีเงินมาซื้ออันน่ะพี่น้องมาอยู่ใกล้ๆบ่าวลาวพาเพลินนี่ มื้อนี้ ทีมลูกทีมผัวแม่นกำลังสิเฮ็ดกินมื้อเช้านี่พี่น้องเอ้ย โทรให้น้องเอิญมาเฮ็ดให้มาผัดหมูเอามาสู่ อ่าพ่อน้องดีแท็กกับน้องดีแท็กแล้วก็ทีมงานเฮ็ดห้องน้ำหั้นแหละ ผัดหมูผัดกะเพราใส่ดอกเกอรี่อันนี้ดอกขาวๆนะพี่น้อง โทรให้น้องเอิญมาเฮ็ดให้
มาแล้ว
เฮ้อ
รถมาอีกทางไปนี่แหละ เสือพี่น้อง <laughs> เล่นน้ำรถใจเสืออยู่ท่าน
เสือ เป็นอะไรแหละน้ำโหลด
เสือใส่กัน
แล่น้ำโหลดน่ะล้างหน้าอยู่
ล้างล้างมาแต่บ้านฟังแต่ว่าบริท่ามัน
เออมึงดูพี่น้องพากันแล่น้ำโหลดห้าน่ะหอบเสือแล่นยังวะใครตั้งแต่ได้อัน ใครตั้งแต่ได้อัน ได้อันโทรศัพท์มาถ่ายคลิปให้พี่น้องบ่ <laughs>
เปลือกหอยโมบาย
เดี๋ยวจังงั้นไปพบเพาะกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องว่าซุเฮาสิ อ่าไป วัดทันใจว่าซั่นเกิดมาก็บ่เคยได้เห็นบ่เคยได้มากราบไหว้ก็เป็นบุญกุศลมื้อนี้บุญฮอดยอดเกี่ยวมาถึงพี่น้องเอ้ย
ใช่แล้ว
อืมก็สาธุบุญเฮ้ยเนาะ
ถึงถั่วแก้วอีก
เอา พบพ้อคลิปหน้าพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายอาจสิแบบ บ่มีสาระดีๆมา อันให้พี่น้องได้รับได้ชมพี่น้องเอ้ยเฮาก็ <coughs> แบบชุ่มฉ่ำอะนะพี่น้องแบบโล่งใจน่ะที่ได้มาแบบนี้ชมบรรยากาศดีๆแล้วก็สิได้ไปทำบุญนะพี่น้องเอ้ย บ่มีหยังหลายเนาะพี่น้องเนาะ พบกันคลิปหน้าเด้อจ้าขอบคุณทุกๆท่านขอบคุณทุกๆกำลังใจเด้อสำบายดี